ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้ซังซ่าจะมา อ่าสอน ดี ไอ วาย ในลักษณะของงานวินเทจนะคะ งานวินเทจคืองานตกแต่งเนื้อผ้าวัยรุ่นนะคะแต่งคือ ดี ไอ วาย ใส่ผ้าใส่อะไรอ่ะ แต่ทีนี้งานที่จะใช้กระกาวกับผ้านะคะ มาค่ะซังซ่าจะแต่งให้แนววัยรุ่นอินเทรนนะคะ มาค่ะ เห็นไหมคะ บุ๊บ อันเนี้ยเราจะปิดช่วงไหนให้เราดูนะคะ ทีนี้ ลูกค้าเราต้องการแบบไหน หลังจากที่ตกลงว่าจะปิดขนาดไหนแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มวัดผ้า วัดแล้วก็เย็บริมนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเกล็ดเนี่ย เห็นไหมคะ เราก็จะเย็บขอบ เย็บขอบนะคะ กันเกล็ดนี้ลุ่ย นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ mark ค่ะ mark นะคะ บึ๊บ เราจะเอาอยู่ระดับไหน นะคะ mark mark ที่ที่ว่าไอ้ผ้าเราจะอยู่ระดับไหน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดจำนวนผ้าแล้วก็เย็บขอบลงนะคะ เนี่ย แล้วเราก็มา มาแปะผ้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทากาว เนี่ยว่าอยู่ระดับไหนที่เราต้องการหรือเปล่า เนี่ยค่ะ นะคะ หลังจากที่เท่าที่เรา mark เสร็จเราก็มาทากาวนะคะ วางผ้าให้ วางผ้าให้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ใช้กาวอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ย ป้าย อันนี้คือใช้กาวกับเนื้อผ้า ดี ไอ วาย นะคะ จะให้ผ้าติด กับไอเนี่ย ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ นะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราแต้มกาวอยู่ในอันนี้แล้วนะคะ เราก็ วางผ้าเลยนะคะ บึ๊บ นี่ เท่าที่เรามาร์กละค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ปึ๊บ ให้กาวแห้งนะคะ เนี่ย หลังจากกาวติดแล้วนะคะ เราติดกาวแล้วปล่อยให้แห้งนะคะ พอแห้งเสร็จเราก็จะมาล็อกแล้วนะคะ บึ๊บ นี่ เรา ให้กาวแห้งนะคะ กาวแห้งแล้วเราก็มา ติดผ้า ติดขอบอะค่ะ ที่เราอ่าโน้ตผ้าไว้อะค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เนี่ย มันจะง่ายขึ้นนะคะ ปึ๊บ เนี่ย บึ๊บ เนี่ย บึ๊บ เห็นไหมคะ ถอดไอ้นี่ออก ให้กาวแห้งนะคะ แล้วค่อยเย็บ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็กลับมานะคะ กลับมาตรงนี้ เนี่ยค่ะ กลับมาปิดขาผ้านะคะ ทีนี้เราก็จะกลับมาปิดขาผ้าค่ะ เห็นไหมคะ นะ แล้วจะอันนี้ก็คือ อันนี้เราจะไปตัดนะคะ ตัดแล้วก็ไปโพ้งริมเก็บรายละเอียดให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ก็จะไป ไปไปโพ้งริมเหมือนเดิมค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ กลับออกมาดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวกาวแห้งสนิทก็จะแข็งโป้งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแนววินเทจนะคะ แนววินเทจแล้วทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะเจาะไอ้นี้แล้วนะคะ ทีเนี้ย เราจะเจาะอันนี้บึ๊บ อ่ะ เราจะเจาะรูรูแนวอันนี้เรานะแต่งแนววินเทจนะคะ ดูว่าอยู่ระดับไหน เนี่ย เจาะรูเนี่ยค่ะเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่ง รูหนึ่งอีกรูหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ก่อนว่ารูมันเป็นยังไง อันนี้ตรงกลาง ปึ๊บ ดี ไอ วาย ให้วัยรุ่นเหรอคะ